มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊บวิริยะ เผยแล้ว คนช่วยครอบครัวน้องชมพู่ อัศวินช่วยครอบครัวน้องชมพู่ นิสัยดีเก่ง และไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จากกรณีอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองนะคะ ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เกี่ยวกับแม่น้องชมพู่ โดยระบุว่ามีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยพ่อแม่น้องชมพู่แล้วครับ มวยถูกคู่ มันแน่งานนี้ รอประกาศเป็นทางการ เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็น เป็นจำนวนมากนะคะ ว่าใครที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยครอบครัวน้องชมพู่ค่ะ ล่าสุดนะคะ อุ๊บวิริยะเปิดเผยว่า กรณีที่ตนเองได้โพสต์นั้นความจริงตนยังไม่อยากเปิดเผย ซึ่งอัศวินที่ขี่ม้าขาวคนดังกล่าว ที่ตนกล่าวก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ที่นิสัยดีและก็มีผลงานค่อนข้างมาก พร้อมทั้งทีมงานเก่งๆที่เกิดความสงสารในตัวแม่น้องชมพู่ จึงอยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จากที่ตนเองได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญดังกล่าว ตนเองรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าครอบครัวน้องชมพู่กำลังโดดเดี่ยว ก่อนหน้านี้ตนเองได้ตั้งอธิษฐานว่าขอให้มีผู้ที่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวน้องชมพู่ ปรากฏว่าก็มีจริงๆ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายรายดังกล่าวติดต่อพูดคุยกับแม่ของน้องชมพู่เรียบร้อยแล้ว และจะลงไปแถลงข่าวในวันที่ 9 มิถุนายน 64 ที่บ้านกกอก ในส่วนของตนเองก็จะไปบ้านกกอกในวันที่ 7 มิถุนายน 64 เช่นกันเพื่อรองานแถลงข่าวที่จะถึง นอกจากนี้ก็อาจจะมีทีมงานของหมอปลาแล้วก็แฟนคลับของพ่อแม่น้องชมพู่รวมไปถึงพยานทั้งหลายไปร่วมด้วย ซึ่งตนมองว่าทางผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายรายดังกล่าวนั้น เป็นมวยถูกคู่ที่สามารถฟาดคู่กรณีของแม่น้องชมพู่ได้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ